เธอกำลังจะไปโดยที่ตัวเธอไม่ได้บอกไอ้ว่าที่เคยไปโดยเธอนั้นจำไม่ได้หรอฉันก็ภาวนากับฟ้าฝนให้เธอกลับมาคงไม่มีอีกแล้วที่เราสองคนจะกลับมารักเอ้ยวันๆผมทำแต่เพลงไม่มีเวลาให้เธอสุดท้ายก็มานั่งคิดจนเอามาฝันละเมอเอ้ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำผมลืมไม่ลง ความรักมันแสนจะขมแต่จนผมกลืนไม่ลง บางทีฉันอยากจะเมาและเอาจนยืนไม่ตรงเข้าใจว่าเธอจะไปจะยืนยังไงสรุปเธอคงไม่ทนเสียงฝนมันซาข้างนอกแล้วฟ้ามันร้องไม่แน่สักวันคงต้องลาถ้าหากวันหนึ่งเธอพร้อมและโปรดช่วยจำเอาไว้ถ้าหากวันใดที่ใจเธอร้อนเธอจะมีฉันคอยพักและพิงขณะตอนที่เธอกำลังร้องอยู่สัญญากับฉันนะเธอว่าจะไม่คืนคำเธอจะกลับมาเพราะรักและที่จะยืนยันวันใดที่ใจเราห่างก็จะไม่ลืมกัน playlist ที่เธอน่ะแชร์แบบเพลงของผมมาเธออย่าลืมฟังเธอเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้ฉันได้เคลื่อนไปนอกจากดนตรีก็มีแค่เธอที่อยู่เป็นเพื่อนใจสรุปที่ฉันทำดีทั้งหมดในเพื่อใครฉันพร้อมจะอยู่ข้างๆเสมอถ้าหากว่าเธอจะเชื่อใจ
เธอกำลังจะไปโดยที่ตัวเธอไม่ได้บอกไอ้ว่าที่เคยไปโดยเธอนั้นจำไม่ได้หรอฉันก็ภาวนากับฟ้าฝนให้เธอกลับมาคงไม่มีอีกแล้วที่เราสองคนจะกลับมารักเอ้ยวันๆผมทำแต่เพลงไม่มีเวลาให้เธอสุดท้ายก็มานั่งคิดจนเอามาฝันละเมอเอ้ย
คำสัญญาจากหน้าฝนที่ฉันได้เคยบอก ฉันได้เคยพร่ำอยู่ในทุกวันที่เคยกอด เราได้เคยอ้างว่าฉันมีเธอที่คอยปลอบ เราไม่ควรสร้างความสัมพันธ์ที่ชวนหลอก แต่เราไม่ควรบอก และเราไม่ควรต่อความสัมพันธ์นี้ อธิษฐานใจภาวนา please อย่าให้กลับมาแต่ทรมานชิป I do not change believe timeless แค่อยากทำเพลงให้เธอฟัง ทำให้เธอจำในจังหวะที่เคยมัน ตอนเล่นกีตาร์เป็นจังหวะที่เธอนำ คำที่เคยล่างก็สลับเมื่อเธอลา และเธอก็ไปไกลตอนที่อัดเพลงมีน้ำตาอยู่ด้านในใจ เพลงไม่เชื่อรักมีชื่อเธออยู่ด้านในไฟคำถามคำตอบคิดถึงเธอแต่ฉันควรไป
เธอกำลังจะไปโดยที่ตัวเธอไม่ได้บอกไอ้ว่าที่เคยไปโดยเธอนั้นจำไม่ได้หรอฉันก็ภาวนากับฟ้าฝนให้เธอกลับมาคงไม่มีอีกแล้วที่เราสองคนจะกลับมารักเอ้ยวันๆผมทำแต่เพลงไม่มีเวลาให้เธอสุดท้ายก็มานั่งคิดจนเอามาฝันละเมอเอ้ย เอาไปฝันละเมอ เอาไปฝันละเมอวันๆผมทำแต่เพลงไม่มีเวลาให้เธอสุดท้ายก็มานั่งคิดจนเอามาฝันละเมอเอ้ย เอาไปฝันละเมอ เอาไปฝันละเมอ